สามสิบนาทีสุดท้ายนะครับ หาบ้านยังไม่เจอนะครับ ช่างไม่โดนนะครับโอ้โห เกมมันค่อนข้างยากนะครับ วันนี้นะครับมาลุ้นโค้งสุดท้ายเลยนะครับสามสิบนาทีสุดท้ายนะครับจะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่นะครับผม ตอนนี้ก็ดักเป็นตะกั่วอย่างเดียวเลยนะครับมันกินแบบนี้นะครับ จังหวะปลามันวนเข้าวนออกนะครับก็ มั่นใจจุดนี้ก็คือดักอย่างเดียวเลยนะครับเราโอกาสได้จังหวะนะครับ สวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายนะครับเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันนะครับ เข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับอยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับคอมเมนต์กันมานะครับผมตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับสวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับเป็นแมตช์ในบ้านนะครับบ่อตกปลามหาเทพสปอร์ต fishing นะครับ เป็นรายการแสนสองหัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมีเคล็ดลับมีเทคนิคยังไงนะครับก็จะคอยแนะนำกันไปในตอนแข่งนะครับ ก็เพราะว่านะครับวันนี้อากาศเริ่มเปิดเข้ามานะครับสองวันก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับฝนตกหนักมากนะครับก็ฝนตกหลายพื้นที่นะครับทำให้ออกซิเจนในน้ำลดต่ำลงนะครับ มีผลทำให้ปลากินเหยื่อลดลงนะครับ แต่วันนี้ ใกล้จะถึงเวลาแข่งแล้วนะครับก็เริ่มมีแดดออกมานะครับก็เราจะหวังว่าวันนี้ปลาจะกินเบ็ดดีขึ้นนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมีการแก้เกมยังไงก็จะคอยแนะนำกันไปในตอนแข่งนะครับสำหรับตัวเหยื่อนะครับผมใช้เป็นขนมปังบ่อนะครับแล้วก็ใช้ขนมปังขาวมาผสมนะครับเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ จะใช้ขนมปังบ่อเป็นหลักนะครับเพราะว่าขนมปังบ่อนะครับยังไงปลาก็กินนะครับ อ่านี่ตัวเกี่ยวนะครับเหมือนเดิมแพเผือกนะครับ ขนมปังขาวนะครับเป็นกะโหลกนะครับแบบนี้นะครับ ก็ รอประกาศแข่งนะครับว่า วันนี้จะแข่งไซส์อะไรนะครับเนาะก็มาแนะนำการเกี่ยวเหยื่อเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะเริ่มต้นที่แพเผือกนะครับก็ผมจะเกี่ยวติ่งนะครับให้ดูนะครับเป็นปกตินะครับเนาะเราแนะนำการเกี่ยวเหยื่อนะครับเนี่ยนะครับ ก็ปกตินะครับเกี่ยวสองครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบตรงหัวตะขอนะครับ เนี่ยนะครับแค่นี้นะครับ ตะกร้อนะครับวันนี้นะครับผมใช้เป็นตะกร้อเบานะครับล็อกโชกประมาณ สิบเซนนะครับแบบนี้นะครับชิ่งสั้นประมาณนี้นะครับ ชั้นในนะครับก็จะปั้นให้แน่นๆหน่อยนะครับ ลูกเล็กๆนะครับแล้วก็ให้แน่นพอสมควรนะครับ เนี่ยนะครับ ชั้นที่สองก็ค่อยๆโปะเข้าไปนะครับ เราจะตีเหยื่อลูกโตๆหน่อยนะครับเพื่อให้ เหยื่อให้ปลานะครับเข้ามาอยู่ตรงบริเวณที่เราตีเหยื่อนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอประกาศแข่งนะครับลงเหยื่อพร้อมกันครับผม เริ่มแข่งแล้วนะครับผมก็ลงเหยื่อเลยนะครับ ตัวนะครับปลาขวานะขวานะขวานะ นะครับก็ตัวแรกนะครับ วันนี้นะครับปลาสายเอกแข่งขันกันที่ สามจุดหกศูนย์ นะครับปลากิ๊กก็เป็น สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ปลาไซส์รองนะครับก็เป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวแรกนะครับ เล็กอยู่นะครับก็ปล่อยก่อนนะครับก็ตามกันต่อเลยนะครับ
สี่จุดเก้าสองนะครับปลาไซส์รอง
จังหวะปลามากินย้อนๆนะแปลกนะครับมีตัวอยู่นะครับ ขวานะขวานะขวานะ เริ่มต้นนะครับวันนี้นะครับอากาศเริ่มเปิดนะครับตอนแข่งนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ปลาจะทำงานดีหรือไม่นะครับวันนี้นะครับ เริ่มต้นก็ค่อยๆตามกันไปเลยนะครับ ก็เร่งไปเลยนะครับผม เน้นหาไซส์ไปเลยนะครับวันนี้นะครับ ไม่ถึงไซส์นะครับ ปล่อยทิ้งหาต่อเลยนะครับ
ตัวแรกครับ กับพนุวัฒน์ก็ได้ดวงเนาะ
อ่ะ
ลงหวยแฮมเนาะ แล้วปั่นปั๊มเองเหรอ เออ
อ่าตัวนะครับขวานะขวานะ ขวานะครับขวานะขวานะขวานะครับ มันกลับซ้ายแล้ว ตัวโดนอ่ะ รอดนะ
อ่ะจอครับ
โอ้โหห้าศูนย์ศูนย์
ห้าจุดศูนย์ศูนย์ครับ
อืมเล็กอยู่นะครับมา สายตัวสายตัว สายตัวนะสายตัวจ้าสายตัวจ้า
ขวาตัวขวาตัว อยู่บนแหละ
ผมมีบนอยู่นะพี่ไหนเป็นข้างในหรือยังครับ
อยู่อยู่หลุมนี้
โอเคโอเค
ลองอ่านอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังม้วนหัวคอหางมัน
มาคุยกันครับพี่
ตัวแรกเขาบอกเรียกไปก่อน
ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ
เมินได้เยอะอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องไปไหนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องจับยังอีกกำลังเยอะไหนอุ่นใจกันฮะนี่วะ โอ้ เมื่ออยู่ต่ำนี่ เอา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 เลย
เดี๋ยวถ้ากินหนึ่งตัวเดี๋ยวไปใช้ตัวเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
ห้าโลค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
โอเค
เย็นๆน้องครับ
ขอบคุณครับ
ตัวมันต้องเอามือมือนะครับ
เอามาครับ มาลุ้นปลาตัวแรกกันก่อนนะครับสามหกศูนย์นะครับ ลุ้นปลาตัวแรกกันนะครับสามหกศูนย์นะครับตัวนี้นะครับ
สามเก้าสองครับปลาสเต็ปสอง
เกินนะสามเก้าสองนะครับปลาสเต็ปสองสี่ศูนย์ศูนย์ไม่ทันนะครับนะหาต่อเลยครับ
เปรียวหกโลกัน
ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะกินนอนเบย ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายเด้อ หลุดละ ตอนนี้นะครับผมลองมาเปลี่ยนเป็นตะกั่วนะครับเพราะว่าปลามันกิน ตรงลูกนะครับมันแทะลูกนะครับจะสลับมาเป็นจุ๊บนะครับลองดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับผมลองเปลี่ยนเป็นตะกั่วนะครับหลีสั้นแบบนี้นะครับผมจะปั้นเป็นตีจุ๊บก่อนนะครับลองเป็นตีจุ๊บนะครับ ใช้ขนมปังเกี่ยวเป็นขนมปังกะโหลกนะครับ
เลยนะครับพิจารณาเอานะครับถ้าออกจากซุ้มไปแล้วจะกลับมาจดไม่ได้แล้วนะครับ
เนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับจุ๊บหลีดสั้นนะครับ ลองดูก่อนนะครับเนาะ
อย่าว่าเลยผมเนี่ยสีแดงเนี่ยผมอ่ะ คัตเตอร์บอสซี่
ขวานะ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 ขวาตัวนะขวาตัวนะโทษนะโทษนะ ขวาตัวจ้ะขวาตัวจ้ะขวานะขวานะ ขวาตัวจ้ะขวาตัวจ้ะ
มาจ้ามาจ้า อ่าเนี่ยเอาขึ้นนี่เลยครับเอาขึ้นนี่เลยครับวันนี้มีลูกกลางเพื่อนมันไม่เจ้าดู
เริ่มออกอาการกินยากแล้วนะครับ ก็ไล่กันไปไล่กันมานะครับ ตอนนี้ลองสลับมาเป็นทุ่นลอยนะครับ ก็กำลัง ตีไปสามสี่เหยื่อนะครับกำลังกินนะครับ ต้องตื้ออย่างเดียวเลยนะครับ วันนี้นะครับ ออกทรงกินยากเลยนะครับ วันนี้ อืมไม่ถึงอีก ถึงไหมถึงหกไหม โอ้บางนะครับ ไม่ถึงนะครับ น้ำหนักไม่ถึงนะครับปลดหาต่อ ไม่ถึงไม่ถึง ขวานิดนะขวานิดนะครับ ตัวไม่ใส่ครับ น้ำหนักมันจะมาถึงนะจ๊ะ หลุดนะครับ สายนะสายนะ สายตัว ไปหาที่ออกข้างในก่อนไปหน่อยไปหน่อยฟอที่ออกเลย หาที่ออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาให้ฝนฝนไปตื้อฝนเอาไปตื้อฝน
ถึงไซส์ก่อนไม่ไปจังก่อนนะตอนเนี้ย
ใช่ก่อนพอดีนะน้อยก่อนให้ใส่ยังก่อน ใส่ตอนล้วงก่อน อ๋อตอนน้อยน้อยไปยังเนาะ
วางเลยวางทิ้งเลย
ตอนน้อยกดได้สมไง
สามหกได้ก็มานิด
นะเฮ้ยปลาถือ ปีปฏิอย่างแบบไฟเนี่ย เนาะ
อ่ะ ออกมาเลย อืม เล็กนะครับไปปล่อยก่อนนะครับ ก็เริ่มต้นภาคบ่ายนะครับช่วงเช้าเรา จั่วหาปลาไม่เจอนะครับหาไม่ได้ไซส์นะครับภาคบ่ายก็ตามกันต่อนะครับ ปลามันกินเบ็ดยากนะครับช่วงเช้านะครับ
ล็อกแอนจอยครับ
โอ้โห
สามหกออส นี่เอา ไปอ่ะ
ไปกะ
เอาไปก่อน
อุ้มไปเลยไป
อุ้มไป
เห็นน้ำหนักภาคบ่ายกันนะครับตอนนี้นะครับ เทสมารอบบ่ายนะครับสามหกนะครับ ช่วงเช้าหายังไม่เจอนะครับมาลุ้นช่วงบ่ายอีกทีนะครับอ่ะตอนนี้ขอให้ได้ขอให้โดนก่อนนะ ขอให้ได้จบสักตัวก่อนนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับ อ่ะดูน้ำหนักกัน
อ๊อดแม่แตง สามเก้าสามครับ
โอ้โห ช่วงเช้าสามเก้าสองบ่ายมาสามเก้าสามอยู่นะครับไซส์สี่ศูนย์ศูนย์ไม่ทันนะครับไปตามต่อ ขวานะขวานะวนซ้ายนะวนซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะครับซ้ายนะซ้ายนะ
ผมดูไง ดีดีดีตักปลาดิ เอา ไปก็มา เมื่อกี้เห็นออ
สามเก้าสาม
นั่นนะ
อืม
นี่ต้องตีกันนี่
เออทรงเหมือนกันเลยแหละ
อืมสีออสมีสีสี
อืม หนักตึกๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยขอ ขอขอ
ทะลุนะครับตอนนี้นะครับ หกมันก็มันจะได้อยู่นะนิด
โอเคไป
พอทรงดีๆนิด
มีเจ็ดด้วยนะ
มาชั่งอีกตัวนะครับช่วงบ่ายนะครับเริ่มกินแล้วนะครับแดดออกนะครับนะ
ส่วนวันศุกร์ก็มาเจอที่บ่อมหาเทพนะครับไหนนะครับ
คัน
อ๊อดแม่แตงสาม เจ็ดห้า
มันกักนะครับสามเจ็ดห้านะครับตามต่ออยู่นะครับ สายนะครับสายนี้นะครับ ขวานะครับขวานะขวานะ ครับ อืมไม่ละ ตันยอมมาตะกี้ละ ก่อนมาลุ้นเรื่อยๆนะครับช่วงบ่ายนะครับปลาเริ่มกินดีขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะขอให้ได้ขอให้โดนนะครับตัวนี้นะครับ
อ๊อดแม่แตงครับ สามเจ็ดห้า
โอ้โห สามเจ็ดห้าสองตัวแล้วนะครับโอ้โห
สามเจ็ดห้าสองตัวแล้วนะครับโอ้โห
ดูที่จอ สามจุดเก้าเก้าครับมา
ไปห้าไป
ต่อครับงานยาว
ไปห้าไปห้าไปห้า
ไหนครับ
ขึ้นมากับมีความหมายดีอมรุ
อืมมันยาวกว่าได้เนาะ
ไปถึงอ่ะ
ผมตันพี่ ซ้ายเลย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 
หันสัน
ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้นะครับ ลุ้นป่าสายรองนะครับห้าศูนย์ศูนย์นะครับมาขอให้โดนทีเถอะ
ห้า ห้าหนึ่งสาม
แค่หนึ่งสามนะครับเกินไปนะครับโอ้โหเสียดาย ตามต่อ มีกระจายใหญ่ๆมา กินแต่ตัวใหญ่อะ เดี๋ยวกันเนอะเชิดมันกัน โอเค ขอห้าศูนย์ศูนย์เตอะ จะถึงหรือเปล่าเนี่ยห้าเนี่ย วัดประตามดวง ดูสายลองกันนะครับ
อ๊อดแม่แตง สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดครับไม่ทัน ตักปลาคนหนึ่ง เต้นนั่งลงเลยเต้นนั่งลงรอ เต้นยก โอ้หล้นอย่างกับว่าใช่ ใส่อย่างได้สักอย่าง ฮะกับว่าได้
ห้าได้นี่ว่าห้าได้
หกสามอยู่แล้วเกินไปนะครับ สามสิบนาทีสุดท้ายนะครับหาบ้านยังไม่เจอนะครับช่างไม่โดนนะครับโอ้โห เกมมันค่อนข้างยากนะครับวันนี้นะครับมาลุ้นโค้งสุดท้ายเลยนะครับสามสิบนาทีสุดท้ายนะครับจะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่นะครับผม อันนี้ก็ดักเป็นตะกั่วอย่างเดียวเลยนะครับมันกินแบบนี้นะครับ จังหวะปลามันวนเข้าวนออกนะครับก็ มั่นใจจุดนี้ก็คือดักอย่างเดียวเลยนะครับเราโอกาสได้จังหวะนะครับ
สามนาทีจบ เวลาการแข่งขัน ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็น เจ็ดนาฬิกา
แปดนาที ได้อีกตัวหนึ่ง
ห้าไหวครับตัวนี้ล่ำไปเนาะยอมไม่แล้ว
วิ่งวิ่งไปช่างวิ่งมาอีกตัวอยู่ปะ
มันล่ำ
ไปช่างรถมาอีกตัวปะ
เกินนะปะ
ไม่เห็นอ่ะ
แต่ก็บีบบีบบีบสลับตามนะ
โอ้ยแงม แงมกับบักเกินบักเกินบักเกิน โอ้บักเกินเลย กระน้ำ
ปลาถอยหลังสี่นาที
พี่นุ้นเออพี่หนึ่งไหม ก็เดินไปหนุน
ช่างอีกสองตัวเท่านั้นนะครับ หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีรอช่างแล้วนะฮะช่างสองตัวนี้เท่านั้น
ตะคิวกินนี่
แดงไปไหน
ดีๆจับดีๆ
เก้าเก้า
ลบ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  วิ่งตามคน
ได้ป่ะ โน่นโน่น
เวลาไม่มากแล้ว
เรียบร้อย
ด่วนเลยเขาเยอะปลาอยู่
ระวังระวังระวัง
ด่วนด่วน
นาทีปลาย นาทีเดียว
นั้นนาทีก่อนนั้น
ทันทัน ทัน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 
วิ่งบัสไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
วิ่งดิวิ่งวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลย
ไปก่อนบัสไปก่อนปล่อยคนเดียวอ่ะเออ
ไปไป
บัสไปก่อนลุ้นบัสตัวไปลุ้นกันนะ มันจะจังเนี่ย
ลงแดงมาก่อนเลย ด่วนเลยนะพี่ลดเวลา
ต้องปิดกล้องกันนิดหน่อย
ไม่ทันนะฮะไม่ทัน พี่นะไม่ทัน
หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูของทีมงานของเรานะครับปลาไปรอช่างสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูไปดูปลากันนะครับ ของเรานี่วันนี้ไม่เจอเลยนะครับโอ้โห สุดๆนะครับเดี๋ยวตามไปดูปลาอีกรอบครับ
สองศูนย์ตัวนี้
เราขอนิ่งๆก่อน
ตัวที่แปด เค ที เอ
ตัวที่แปด
ตัวที่แปดตัวนี้ ขึ้นช่าง
ฝากตัวครับผม ครับผม
ตัวที่แปดตัวนี้สามจุดห้าหก
บ้านหลังสุดท้าย
ตัวที่เก้า
อะไร ทำถูกทางไม่เห็นหรอเออทำมาถูกทางแล้วห้าหกเนี่ยกรอกน้ำใส่ติ๊กๆเห็นหรอยังแบบตันเลย
เก้า
เออ ก็สรุปท้ายเกมวันนี้นะครับผมชั่งปลานะครับหลายตัวนะครับแต่ว่าไม่ได้ไซส์นะครับใกล้เคียงสุดก็สามหกสามนะครับวันนี้นะครับปลากินเบ็ดค่อนข้างยากนะครับชั่งปลาไซส์รองก็เกินนะครับขาดขาดเกินเกินเลยนะครับวันนี้จังหวะปลานะครับมันกินเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ทำให้เราดักค่อนข้างที่จะยากนะครับมันต้องชิงโอกาสและจังหวะกันนะครับเพื่อที่จะได้ปลาไซส์นะครับก็หลายๆจุดนะครับก็กินนะครับกินเป็นบางจุดนะครับแล้วก็ได้ไซส์กันไปนะครับก็ติดรางวัลกันไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเทคนิคที่เราใช้นะครับ ตอนแรกก็ใช้เป็นตะกร้อเบานะครับแล้วก็สลับมาเป็นตะกั่วนะครับสุดท้ายก็มาจบที่ตะกั่ววิ่งแบบนี้นะครับก็ได้ผลนะครับแต่ว่าเราหาไซส์ไม่เจอนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวแมตช์ต่อไปนะครับเราไปเจอกันแมตช์ห้าแสนเลยนะครับบ่อตกปลาบางบ่อนะครับสมุทรปราการนะครับเนาะเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าเราจะมีผลงานแมตช์ห้าแสนหรือไม่นะครับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับอยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับผมตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผมเจอกันอีกทีแมทห้าแสนเลยนะครับสวัสดีครับ